มาทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะครับทุกคนโอ้ทุกคนดูโอ้ของเรามันเต็มเลยนะครับผมเล่นโคตรเหนื่อยเล่นไปหลายชั่วโมงหลายวันเนี่ยทุกคนโอเค ผมจะมาสร้างบ้านกันนะทุกคนเราไปหาทรายกันโอ้ไม่มี ไปกินอาหารแป๊บ เพื่อจะว่าแบบว่าเราไปนั้นเลย เฮ้ยมันจะมีทรายเปล่านี่คนเราจะไปดูเลยทุกคน ไงปุ๊บอ้าวไม่ใช่หน้าผา นั่นมันบ่อน้ำอะไรวะ นี่ไงเราเจอทุกคนด่วน โอเคเราจะไปดูนะคุณไม่ใช่ไม่มีทรายไหมเนี่ย โอเค ยังไม่มีทรายโอ้โหห่างจากบ้านเลยหลงทางนะทุกคน ห่างจากบ้านโคตรจะไกลเดี๋ยวหลงทาง นี่บ้านผมใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนแต่หน้าต่างกับประตูนะทุกคน แล้วก็ไปหาทรายเลยทุกคนทรายไม่อยู่ตรงไหนมั้ง ผ่านไปหลุมๆยิบเข้าไปอ่ะทุกคน ในป่านั้นมันจะมีบ่อน้ำเปล่า ไม่รู้สึกว่ากูเมื่อผมสร้างบ้านตรงนี้เพื่อ สร้างบ้านตรงนี้ทำเพื่ออะไรนะทุกคน ผมก็ยังไม่เจอทรายใช่ไหมทุกคน ถ้าไม่เจอทรายคลิปนี้ก็จะยาวเลยทุกคน ตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดซะแล้วด้วย เทพหมอกมันก็หนาด้วย หมอกหนามากโอ้โหเจอสเกลตันนะทุกคน เขาไปตบมันหน่อยกัน โอเคทีเดียวตายแม่งเลยโอเค มายังไม่มีเวลาเลยโอ้โหได้ลงทางแล้วทุกคน เดี๋ยวรู้สึกว่าหมอกมันหนาขึ้นนะทุกคนแป๊บแป๊บ รู้สึกว่าได้หลงทางได้นะทุกคน เราต้องรีบๆออกจากป่าแล้วคนด่วนๆนะทุกคนเดี๋ยวหลงทางได้นะทุกคน โหเข้าป่าหมอกหนาเลยทุกคนดูง่ายบอกในบ้านเราทุกคนไม่มี creeper มาระเบิดบ้านเราใช่ไหม ตบ โอ้โห น้ำมันอะไรอ่ะวาเลม creeper นะทุกคน โอ้แน่อู้เกือบโตม เอาเลยโตมแน่ โอเคตาย ผมก็ยังไม่มีอันนั้นให้นะทุกคนผมก็หลับนะทุกคน พรุ่งนี้เดี๋ยวไปหาทรายกัน โอเคตอนนี้ก็สว่างแล้วทุกคน โอเคคืออันนี้นี่หนึ่ง โอเคแล้วก็มาเผาวัวกันนะทุกคน เสียงอะไรอ่ะ creeper กำลังจุดไฟ บูมเลยแล้วกัน จะเผาวัวกันนะครับ นี่เราก็จะมาเผาวัวนะคนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ตายไปเลย โอเคตอนนี้เราก็มาเจอถ้ำแล้วทุกคนเรายังไม่สวนถ้ำเนี่ยนะทุกคนตอนนี้ ผมต้องการทรายนะทุกคนไม่มีบ่อน้ำเลยนะทุกคน ไม่ต้องเดินอีกยาวไกลนะทุกคน โอเคเมื่อกี้ผมหันอะไรแวบๆบางคนนั่นไงทราย ไปขุดเลยทุกคนผมจะไปขุดนะทุกคน โอเคเราจะไปขุดนะทุกคน โอ้โหโคตรสูงนะทุกคน โอ้โคตรสูงต้องปีนน้ำไปนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะแป๊บแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย หญ้าออกบนทรายได้อย่างไรอ่ะทุกคนคอมเมนต์มาได้นะทุกคนหญ้าออกบนทรายได้ไงนะทุกคนบนทรายนะทุกคน ถ้าไม่ผมไม่รู้นะคอมเมนต์มาได้นะทุกคนโอเค มาขุดทราย6ก้อนนะทุกคนจัดไป โอเคก็1ก้อนนะเอาโชว์ด้วยโอ้โหของเต็มแล้วผมต้องคราบกล่องนะทุกคน โอเคตอนนี้ก็มี6ที่เรียบร้อยแล้วทุกคนไปเราไปกัน ผมจะปักกลัวนิดนึงนะคนโอเคไปกัน นี่ไงบ้านผมอยู่นู้นเห็นแบบ โอเคเราจะไปตรงนู้นนะครับคนนี่ไง นี่ผมเจอบ้านเราแล้วทุกคนโอเคจะไปกัน เคมจะตัดและ EP ไปแล้วคนโหมามันจะตัดไอ้โอ้ย พูดเยอะเกินตกเลยทุกคน <laughs> โอเคไม่เรื่องมากแล้วคุณไปต่อ โอเคเมื่อกี้เจอแมงมุมเลยนะคนอย่าเข้าบ้านเรามันเดี๋ยวมาสร้างอย่างใหญ่เต็มเลยนะผมขี้เกียจปัดมันออกนะคนเดี๋ยวดาบพังทุกคน โอเคมันเริ่มเกินนี่ โอ้โห นี่ตอนนี้ เตาเผาผมมี7มี7เตาเผาคิดดูทำได้ไงโอเคได้ กระจกมานะทุกคน เอามาหมดเลยนะทุกคน นี่ โอเคเราก็จะ ปิดตรงนี้นะทุกคน ถ้ามันไม่พอมันจะไปขุดอีกนะทุกคน ผมว่ามันจะพอไหมดู ผมว่าไม่พอมันเหลืออีก4 โหน้องทำยังไงอ่ะต้องไปขุดอีก ไม่เจอไก่คนจะจุด KFC นะทุกคน จุดไปโดน มา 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 จุดใส่ไก่ จุดใส่ไก่ดีเวนนี่เจอแล้วเจอแล้วตอนนี้ โอ้ได้ KFC นะทุกคน มาไปขุดทรายต่อ เมื่อกี้มันไม่พอนะทุกคน โอเคเดี๋ยวของมันเต็มนะทุกคนโอเคเราทำอีกแล้วกัน ปลูกต้นไม้บ้าง เฮ้ยยังไงเดี๋ยวเราไปขุดทรายกันนะทุกคน ก็เจอมันเจอผมเจอวัวนะทุกคนมันจะเผาวัวนะครับทุกคน นี่โอ้ ไฟไหม้เลยนะทุกคน ตอนนี้ ฮาสผมเดี๋ยวก็ผมจะตัดและ EP ไปนะทุกคน เพราะว่าคลิปความจะยาวเกินไงทุกคน นี่มันจะอัพโหลดโคตรช้านะทุกคน เราจะแบบตัดและ EP ไปเดี๋ยวผมใกล้จะจบคลิปแล้วทุกคน ตัดและ new EP ไปนะทุกคน ผมกลัวมันจะอัพโหลดโคตรนานนะทุกคน คือแบบนานมากรอไปหลายชั่วโมงอ่ะ ผมก็เลยแบบว่าเอาไม่ค่อยนานนะทุกคน ผมเคยรอละ5 ชั่วโมงอ่ะทุกคนโอ้แม่งโคตรนานอ่ะโอ้โห ทำไปเล่นไปโอ้โห นานเกินเปล่า โอ้โหนะโอ้โหน้ำติดตรงนี้เลยนะทุกคนป้าไปกัน โอ้โหแม่นปะโดน ตรงนั้นเลยนะทุกคนป้าไปต่อ เฮ้ยตอนนี้เราจะไป นี่โอเค6 ก้อนนะทุกคนก็รวมมี5 ก้อน มาไปต่อ เนี่ยบ้านเราทุกคนใกล้เสร็จแล้วทุกคน เฮ้ยเจอวัวชอบเลยผมจะ ฆ่าวัวกับหมูทุกคน โอเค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 ไฟมันจะไม่ป่าปะเนี่ย นิ่งดีวะ นิ่งดี นี่โดนไปแม่ง โอ้โหไฟไหม้ป่าแล้วทุกคนตอนนี้ ดับก่อนทุกคนดับก่อน เฮ้ยได้เนื้อด้วย อ้าวโดนไฟใช่ไหมอุ้ยได้หนึ่งอัน เอ้ย ไฟไหม้ทุกคน ผมไม่น่าจุดเลยทุกคน ตอนนี้ ไฟไหม้ทุกคน ตอนนี้ โอ้ คลิปมันจะยาวปะเนี่ย โอ้ ไฟเยอะ โคตรเยอะ ไฟไหม้บ้านทุกคน โอเค เอาไว้นี้นี่แหละ อันนี้มันคลิปยาวทุกคน ขี้เกียจดับทุกคน โอ้โห โคตรเยอะ <laughs> ดูดิ ทำเป็นเล่นไป โอ้ โคตรเยอะ นี่เราก็จะมาเอาเผานะทุกคน นี่เผาทราย นี่เผาทรายนะทุกคน โอเค โอเค เอาออกหมดนะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็จะมาทางนี้นะทุกคน โอเค บ้านใกล้เสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้เหลือคราฟประตูแล้วทุกคน ประตู อ้าว นี่ไงประตู ของช่องเต็มแล้วทุกคน ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ของเต็มแล้วทุกคน ตอนนี้ ผมจะเอาสปริงทิ้งนะทุกคน มันไม่จำเป็นนะทุกคน ดูนะคนจำได้ปะ ไฟไหม้ทุกคน มาตัดต้นไม้ มา ไปต่อ โอเค เราเจอวัวนะทุกคน โอ้โห ใกล้บ้านเราไฟมันจะไหม้ปะเนี่ย โอเค ไม่ไหม้ทุกคน ดับก่อน มันดับ นี่กระมัง นี่ไหม้ไปแล้ว เวลาคราฟกล่อง กล่องสองเลยทุกคน โอเค เราก็จะมาเก็บของกันนะทุกคน เอาไว้ไหนดี เอาไว้ชั้นล่างแล้วกัน มาเราไปลงไปด้านล่างเลยทุกคน ตรงนี้ไหนดี ไหนดี ว่าขุดให้มี 2 คูณ 2 ดีกว่า นี่ไง มันจะได้เก็บของแบบสะดวกสะดวกกันทุกคน เรากำลังเก็บอยู่นะทุกคนตอนนี้ โอเคแล้วก็ไงเอาประมาณนี้แล้วกัน โอเคตอนนี้ผมก็ใกล้จะจบคลิปแล้วทุกคนตอนนี้ โอเค เดี๋ยว ดูตอนถัดไปนะทุกคนผมจะอัดอีกครั้งนะทุกคนน่าจะวันไหนก็ไม่รู้นะทุกคน รอลุ้นเลยนะทุกคน EP 2นะทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ EP 3นะทุกคนตอนนี้มันเป็น EP 2นะทุกคนไม่ใช่ EP 2นี่ว่าพันหน้านี่มี EP 1ทุกคน โอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วทุกคนเริ่มใกล้จะจบคลิปแล้ว ทำฟาร์มข้าวปะ วินึงไอเดียทำฟาร์มข้าวอ่ะ ทำถังน้ำโอเคนี่ มา โอเค เราก็ไปตักน้ำนะทุกคนตอนนี้แล้วก็ไปตักน้ำตอนนี้คือ มันมืดๆนะทุกคน ทุกคนเห็นมันผมปะมันมืดๆนะทุกคน แล้วก็ไปตักน้ำ โอ้โหใกล้มืดจริงด้วยเดี๋ยวผมจะไปนอนนะทุกคน มา โอเครีบไปนอนนะทุกคนว่าแล้วพระอาทิตย์จะตกแล้วทุกคนตอนนี้ เสียงอะไรเนี่ยทุกคนน่าจะเสียงแมงมุมนะทุกคน โอเคป่ะไปกัน มาไปนอนกันทุกคน โอเคเราจะไปนอนนะทุกคน โอเคมาถึง วันสุดท้ายแล้วทุกคนแต่นี้ทุกคน เราจะมาทำฟาร์มข้าวกันนะทุกคนหน้าบ้านเราเลยนะทุกคนตรงนี้ ไม่ดีนะทุกคน หน้าบ้านเราดีป่ะ ตรงนี้เลยละกัน เอาดีกว่ามาเลย มาถึงเวลา หาฟาร์มข้าวเลยทุกคน นี่ ก็ทำแบบนี้เลยทุกคน โอเคแล้วก็ขุดเมล็ดซีดนะทุกคน โอเคแล้วก็ขุดเมล็ดซีดเยอะๆนะทุกคนรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่พออ่ะ โอเคเอาออกตรงนี้แล้วกันไปอีก ได้มา3ก้อนเองโอ้ ได้ดี โอเค แล้วก็วางนะทุกคน นี่ ฟาร์มข้าวต้องเท่ๆ ปะ เท่ตรงไหนล่ะทุกคน ดูดิ โอเค เจอเมล็ดซีดแล้วทุกคน นี่ โอ้ แล้วก็เอาไว้วางนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็จะจบคลิปจริงๆ นะทุกคน แค่เหลือเมล็ดซีดอีกห้าทุกคน กูเจอ โอ้โห ทุกคน น่าจะได้เยอะ แต่ก็ไม่เห็นจะดรอปนี่ไง ดรอปหนึ่ง เหลืออีกห้าทุกคน จบคลิปนะทุกคน โอเค สอง โอเค ตอนนี้ก็ได้มาโคตรเยอะอยู่นะ นี่ ห้าเลยทุกคน อุ้ย ไม่ใช่ หกนี่หว่า ไง หก เอามาหก ไง ได้แล้ว ก็จะจบคลิปแล้วทุกคน ถ้าวางนี่หมดอ่ะ ผมจะจบคลิปจริงๆ นะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไปดูพาร์ท 2 นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ทุกคน บ๊ายบายนะทุกคน เจอกันนะทุกคน